นักข่าวพลเมืองวันนี้ชวนเรียนรู้ที่มาของภาษาและอาหารของชาวชุมชนตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาที่จัดแสดงผ่านนิทรรศการลาต๊ะนะคะเป็นการที่ทำให้คนเมืองได้สัมผัสกับวิถีของชาวประมงไปจนถึงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนติดตามกับนักข่าวพลเมืองนักรบผ้าถุงคุณไวนี สะอุค่ะ
เพราะหม้อข้าวหม้อแกงและเครื่องใช้ในครัวอีกหลายชนิดถูกนำมาจัดแสดงผ่านนิทรรศการลาต๊ะ บอกเล่าเรื่องราวของชาวสะกอม ที่นอกจากอาชีพประมงแล้วการได้มาของวัตถุดิบสู่การปรุงอาหารที่สอนเรื่องราวภายในครัว ด้วยความเฉพาะของภาษาในการเรียกชื่อวิธีการในการเตรียมหรือปรุง รวมถึงวัตถุดิบและอุปกรณ์แต่ละชิ้นที่สะท้อนถึงชุมชนในหลากหลายมิติ
ทั้งหมดเนี่ยจำลองมาจากชีวิตจริงชีวิตประจำวันของชาวประมงหมดเลยนะคะ ตรงนี้ที่เราเอามาใช้เป็นที่นั่งทำปลาแตะ นี้ก็มาจากเป็นไม้ที่ใช้ในการสอกอวนของประมงพื้นบ้าน สอกอวนก็คือว่าเขาจะเอาอวนเนี่ยพาดเอาไว้แล้วก็หลังจากทำความสะอาดแล้วเนี่ยค่ะเขาจะมาจัดเรียงเวลาเราเข้าไปในหมู่บ้านก็จะเห็นคนยืนอยู่สองฝั่งของไม้ แล้วก็สาวอวนมาแบบนี้เขาเรียกว่าสอกอวนตอนที่เขากองลงไปเนี่ยค่ะเป็นการเรียงอวนเนี่ยค่ะเราเอาอุปกรณ์ของเขามา
แปลกดีครับ คือนึกว่ามันเป็นอะไรง่ายๆจริงๆมันก็ไม่ได้ง่าย <laughs> การทำการทำเงื่อน เชือกเนี่ยนะครับ แล้วมันก็เออ มันก็จะมีเทคนิคเนาะอย่างเช่นทำเป็นเหมือนคล้ายลูกโซ่ นะครับ ก็ เพิ่มความแข็งแรงขึ้นได้นะ คิดว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เขาพยายามใช้เชือกเส้นเดียวเนี่ย สามารถมาผูกเงื่อนผูกปม
ลาต๊ะในภาษาสะกอมมีความหมายว่ากินเล่นโดยความเป็นชุมชนชายทะเลทำให้อาหารทะเลที่มีเยอะจนชาวบ้านสามารถเอามากินเล่นหรือกินกับมากกว่ากินข้าว นี่จึงเป็นนิทรรศการที่สื่อถึงความสมบูรณ์ของท้องทะเลจะนะได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้สำเนียงที่เป็นอัตลักษณ์ของสะกอม และคำเรียกเฉพาะถิ่นยังถูกนำมาออกแบบรวมกับนักออกแบบรุ่นใหม่จนเป็นที่มาของอาหารภาษาสื่อผสมและการต่อยอดผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของชาวบ้านตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
มุมนี้นะคะมุมนี้คือกับจะเป็นนี่ละเป็นผ้านุ่งเป็นผ้าพันคอเป็นปลายยับก็จะเป็นเครื่องนุ่งประจำวันของของพวกเรานะคะกันนี้นะคือเป็น ไล่เทน้องๆเด็กๆคือว่าเขาจะวาดเองจินตนาการเองจากในหมู่บ้านจากในทะเลนะคะก็จะมีการเอามาขึ้นรูปขึ้นภาพในในผ้าแล้วก็เอาออกมาขาย
เป็นโอกาสนะคะที่ในชุมชนได้ออกมาแสดงตัวตน เพราะว่าปกติสกอมเนี่ยที่เราบอกว่ามีความน่าสนใจตรงที่มีวัฒนธรรมทางภาษาวัฒนธรรมด้านอาหาร แล้วก็ ถูกวางนิ่งๆอยู่ในชุมชนนะคะ ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เราก็ทำให้ตรงเนี้ยมันนูนเด่นออกมา แล้วก็ออกมาแสดงตัวภายนอกทำให้คนรู้จักว่าอ๋อที่บอกว่ามีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วครั้งเนี้ยเราเปิดให้กว้างขึ้นแล้วก็พาสาธารณะเนี่ยเข้าไปรู้จักกับครัวหรือที่นี่เรียกว่าตู้ไฟครัวของสกอมนะคะคือเปิดให้มันกว้างขึ้นแล้วก็เห็นวัฒนธรรมทางด้านอาหารผ่านทางภาษาให้ชัดขึ้นกว้างขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว
นิทรรศการลาต๊ะเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลงานออกแบบปักใต้ในปีนี้ที่นอกจากเป็นการชวนให้คนเมืองได้รู้จักที่มาที่ไปลักษณะนิสัยการกินเล่นแบบคนสะกอมเลวยังมีการต่อยอดเรื่องของการท่องเที่ยวทั่วลาต๊ะ ชวนคนที่สนใจมาลงพื้นที่สัมผัสวิถี และวัฒนธรรมชุมชนบนฐานทรัพยากรที่มีทั้งคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจในพื้นที่จริง ไวนี สะอุนักข่าวพลเมืองนักรบผ้าถุงรายงาน